พ่อค้าโจ๊กถุงหนึ่งใส่แม่งทุกอย่างอะ
รู้จักครับ
สุกไหมเนี่ยไข่เนี่ย
ถูกนี่ไข่ลวกไข่ลวก
เอา5 ฟอง
ห้าฟองเหรอ
อันนี้เอาน้ำน้อยๆหมูล้วนๆน่ะตักเยอะๆหน่อยอันนี้อะไรหมูเด้งไหมเนี่ย
หมูล้วน หมูเด้ง
หมูเด้ง10ขิงไม่เอานะไม่เอาน้ำไม่เอาติดน้ำเอาน้ำออกเฮ้ยน้ำมันหยดเข้าไปเอาน้ำออก
ติดเลยนะ
เออเอาน้ำออกเอาขิงก็
เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
ขิง ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะอันนี้เดียวนิดเดียวตักโอ้โหโอ้หน่อยใหญ่ไม่เอาขน
โอ้ย เฮ้ย มาทำเองเลยไหม
เอาไป เอามาดิมา
ทำเองเลย
มา
มาทำเองเลยโอ้โหเรื่องเยอะทำเลยทำเลย
มา มา มา
ทำเลยทำเลย
เอาเลยนะ
เอาทำเลย
ทำเลยนะ
เรื่องเยอะอย่างนี้ทำเลยเฮ้ยผมเห็นผมเป็นของเล่นหรือไงวะ
ทำเลยนะ
เออทำให้เสร็จเลย เลย
พิเศษไปดิเติมไปอีกดิ
โอ้โห สั่งโน่นนี่นั่น
เนี่ย พริกไทยเนี่ยใส่ไปดิเนี่ยใส่ไป
เยอะไงโน่นนี่นั่นโน่นก็จะเอานี่ก็จะเอาโน่นไม่เอานี่ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ทำเองไปเลย
เออก็ห่วงเครื่องไงเนี่ย
เออ มาเลย
มัดเป็นมา step มัดเนี่ยเป็นปะ
อ่ะ
เนี่ยจบเนี่ยแค่นี้
อ่ะใส่ถุงใส่ถุงเองจัดการเลย
จบ เนี่ยแค่นี้จบเนี่ยอ่ะเนี่ยแถมไม่ด้วยอีกห่อหนึ่งเนี่ย
เท่าไหร่
40
เท่าไหร่
40
อ่ะ เรื่องมากทำเองขายเองไหมซะ เรื่องเยอะ